ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ กาเจ้านี่มาตามน้องคิว เพิ่นมาขายของอยู่ตลาด เพิ่นก็ได้เลขพระธุดงค์เนาะค่ะ เขียนให้งวดที่แล้วก็คือ6446งวดนี้เขียนให้แล้วพี่น้องเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เขียนให้สามตัวส่วนมากก็สิเข้าสามเพิ่นว่าแต่ว่า สิมาย้ำน้องได้บัดนี้ว่า เพิ่นให้เพิ่มบ่เนาะ เอาเป็นกำลังใจให้น้องอีคิวถือก็สิได้ทำบุญนำปู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวน้องบ่ซื้อเพอซื้อบ่เป็นเนาะค่ะ บรรยากาศพี่น้อง น้องอีคิวก็มาขายของ บังเอิญมาใส่บาตรพระ เลยเขียนเลขให้ว่าซั่น ค่ะมื้อนี้มากับเสี่ยโอปอ มาอุดหนุนน้องโอปอโอ้ยขายของนอนหลับเลย สวัสดีน้องคิวครับ
ครับ
เป็นจังไดพระเพิ่นมา ใส่บาตรเพิ่นมาบิณฑบาตบ่ลูก
แม่นครับ
โอ้มาขายของอยู่นี่เลยติ
ครับ
เพิ่นมาจังไดเพิ่นมาเพิ่น ให้เลขเลยติ
แม่นครับ
โอ้ เพิ่นว่าจังไดก็ลูก
เพิ่นว่าเอากระดาษมาให้เขียนเลขให้เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเลยว่าเขียน530ครับ
งวดนี้นะ
แม่นครับ
งวดที่แล้วตัวใด
งวดที่แล้ว446ครับ
โอ้มักลาเลยบ่ซื้อ
แม่นครับ
เป็นหยังจังบ่ซื้อ
ซื้อบ่เป็นครับ
<laughs> ซื้อบ่เป็นเอ้า บ่แม่นเพิ่นมาแล้วบ่ยินเสียงมันอยู่ไสเบิ่งดูแม่นบ่
แม่นครับ
เพิ่นมาจากองค์หั่น
สามองค์ครับ
โอ้ เน้นตัวใดก่องวดนี้
530ครับ
530
แม่นครับ
แล้วก็อัน679เด้ตัวรองบ่ 679 530กับ 679แล้วก็น้องคิวฝัน042บักลาไปเที่ยวบ่
แม่นครับ แม่นครับ ครับ แม่น แม่นครับ
เอาเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นก่อเมื่อนั้น
โอ้ ว่าแม่นผีดึงขาล่ะครับ
<laughs> ไปนอนอยู่ไส
อยู่ใต้ศาลาวัดครับ
เอาคือได้ไปนอนวัด
อันห้องว่าไปจองห้องมันเต็มไหมครับ
ไปน้ำหมู่นี่บ่
แม่นครับ
เขาเลยอันหมู่ได้พาไปนอนศาลาวัด
ครับ
บ่ย้านผีหลอกบ่
โอ้บ่ครับ
เออ
ก็ นอนยามกลางวันครับแต่
โอ้กลางเว้นเนี่ย
แม่นครับ
เอ้า ผีดึงขากลางเว็นบ่คิว
แม่นครับ
แบบใด
โอ้แบบ ผมนอนอยู่นี่ ว่ามัน คนจับนี่นะครับแต่ซุม ไอ้ปอว่าบ่มีไผจับเด้อครับ
กลางเว็นเนี่ยนะ
แม่นครับ
เขาก็รับคือกันบ่ซุ่มไอ้ปอซุ่มมันนะ
แม่นครับ
มานี่รู้ดึงแห้งบ่ในความรู้สึก
แรงครับโอ้ได้ บีบขาเลยแหล้วครับ
ติจับกำขาเลยติ
แม่นครับ
เจ็บขาพร้อม
โอ้เจ็บบ่เจ็บเลยครับ
<laughs> ป่านนั้นได้บ่
แม่นครับ
ห่วย จับแล้วก็ดึงลากบ่
บ่ครับแบบจับแบบกำแรงๆเลยล่ะครับ
โอ้ บาดนี้ ซี่ก็ถามอยู่เด้อายุเท่าใด เท่าใดอายุ
อายุ15ครับ แม่นครับ
15 เขาถามอายุอยู่
ครับ
แต่ว่าก็บ่ฝันอีกบ่
บ่ฝันครับ
มื้อนี้เพิ่นมาไปน้อพระ
น่าจะบ่ทันมาครับ
แต่ว่าถ้าจอบเบิ่งพระธุดงค์น้องคิวซะเด้ เห็นย่างไปทางไหนน้อว่างั้นนี่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่อันนั้นดอกเนาะเพิ่นให้แต่น้องคิว
แม่นครับ
เดี๋ยวสิถ่ายตอนน้องคิวอันใส่บาตรเพิ่นซะเด้ แต่ว่ารออยู่ ตัวมื้อนี้สิดวงดีพ่อพระธุดงค์บ่เนาะค่ะ ปกติเพิ่นก็สิมา ประมาณช่วงเช้าๆจังซี่ล่ะเนาะ
แม่น
มื้อนี้มาจอบเนาะ คือบอกพี่กัดแน่ขายอยู่ไสก็
อยู่ตลาดเมืองทองครับ
โอ้มาอุดหนุนได้เด้อค่ะน้องมาขายบักเอือ แต่ว่าคนหันเงียบเงียบพี่น้อง แต่ว่ารอพระธุดงค์จักข่าว น้องก็ยืนยันตัวเก่า มี530เนาะน้องคิว
แม่น
แล้วก็679
ครับ
แล้วก็15 15แล้วก็ 042บาทนี้สองตัวนี้มักตัวใดได้ใช้น้องคิวแยกให้เด้อค่ะมื้อนี้
ครับ
คือมื้อนี้น้องคิวสิแยกสองตัวมันมีแต่สามตัวเนาะ
แม่นครับ
ผู้อยากซื้อสองตัวก็ให้จับเอาอยู่ในชุดสามตัวแต่ว่าบักลาสิจับตัวมักแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
บ่ฝันหยังเลยบ่ครับ
บ่ครับมัน
<laughs>
หลับลึกเลยล่ะครับ
รับลึกเลยเมื่อยหลาย ค่ะผู้ใดจะ ใส่บาตรน้ำพระธุดงค์ก็ติดต่อทางช่องเด้อค่ะ เฮาใส่บาตรเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่นครับ
ผู้ใด FC อยากใส่บาตรซื้อ กาแฟอิหยังก็ได้เนาะใส่บาตรน้องคิวก็ ทั้งเที่ยก็ใส่เป็นปัจจัยทั้งเที่ยก็ใส่เป็นข้าว เป็นอาหารถุงเนาะยามมื้อเช้า
แม่นครับ
ค่ะก็0928618214นะคะติดต่อน้องคิวนะคะ FC add ไลน์มาเนาะค่ะหรือว่าอยากโทรคุยกับน้องคิวก็ได้เนาะค่ะ <coughs> ติดต่อมาทางช่องได้เนาะค่ะเอาขอเบิ่งสุด ที่น้องคิวจับให้เนาะค่ะ FC เพิ่นว่า อยากให้จับสองตัวให้แน่ว่าซั่น เน้นบ่เพิ่นว่าเอาแม่นๆเด้อเพิ่นว่า อันนี้น้องคิวมากแม่นบ่15 30 79แล้วก็ 50ส่วนตัวน้องคิวนี่คือบ่ซื้อมาขอเบิ่งไกลๆเด้อบัดนั้นน้องคิวนี่ซื้อบ่เป็นบ่ลูก
แม่นครับ บ่ครับซื้อบ่เป็นครับ
บ่ซื้อจักเที่ย
แม่น
มีแต่บอกแม่บอกหมู่
แม่น
บอกตาบอกยาย
ครับ
กับลูกค้ามาซื้อบอกบอกเขาว่า
บอกอยู่ครับ
แต่เขาถามว่าแต่
แม่นครับ
น้องซื้อบ่เป็นดอกค่ะเพราะว่าน้องบ่ซื้อจักเที่ย
ครับ
มีแต่ว่าได้มากก็บอกผู้นั้นผู้นี้เนาะ
แม่น
ค่ะส่วนมากเขาก็ ให้ค่าขนมเอาค่าบอกงามก็ถือบอกว่าคันบ่ถือเขาก็บ่ได้กินกาแฟดอกเนาะพอได้ค่ากาแฟ
ครับ
เอาเบิกทรัพย์สีร่องเบิ่งเนาะค่ะถ้าเกิดว่ามันออกกันสิได้ค่ากาแฟน้องพี่น้อง เอา FC ชอบค่อยจัดมีเข้ามีหลุดนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะอันนี้ก็พิกัดเนาะค่ะขายอยู่ตลาดเมืองทองแต่ว่าหัน คนอยากเงียบแน่พี่น้อง ค่ะ คนเงียบมากเนาะค่ะ เอามาซอยอุดหนุนน้องคิวในเด้อค่ะผู้ใดก็ได้ อันนี้ที่ให้เบิ่งชัดๆใกล้ๆโค้งสุดท้ายน้องคิวจับให้เนาะค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะตัวเลขกับสิไม่เขามีรุดกับบ่ฮู้ว่าที่เขาหรือสีรุดเป็นการวิเคราะห์สถิติความเป็นไปได้ สำหรับ แนวทางวันนี้เนาะค่ะ กงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 มักตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะมื้อนี้น้องก็มาซอยขายของเนาะค่ะน้องครับ เป็นคนขยันเนาะค่ะ มาซอย ขายเพิ่นอยู่ว่างๆเพิ่นก็มาเนาะค่ะ เอาลอตเตอรี่ก็ผ่านไปแล้ว พิจารณาเบิ่งสิจิบตัวใด สำหรับคลิปนี้ตามให้เด้อพี่น้องสำหรับพระธุดงค์น้องคิว แต่บ่คันเห็นเพิ่นมาใส่บาตรอยู่เบิกทรัพย์กำลังจอบอยู่ สิทายตอนน้องคิวใส่บาตรให้เบิ่งเนาะ บัดนี้ ไปซื้อข้าวบ่ลูก
นะครับ
ไปซื้อข้าวแล้วหิวข้าวแล้วสั่นเอา ไปหิวข้าวแล้วไปนำกันบัดนี้